สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาทำ10ท่าทางดีใจในการยิงประตูเข้าแบบกวนๆกันนะครับ ไปดูกันเลย
แม่ฉันลงเป็นทีใครต้องได้ที่มือบอล อย่ามือบอลละแม่อีน้อยมือบอลอย่ามือบอลละแม่อีน้อยมือบอล
Este paquete, si a ti te ganaste la ñata, busquen más alcohol. La tipa se trancó, parece que
ไม่ใช่อะไรหรอกกูอะมีพรสวรรค์แต่เด็ก เพราะว่ากูลืมตาดูโลกมาปุ๊บเหมือนกูแบบเหมือนคนไม่ปกติอ่ะ เหมือนกูแบบ เอ้ย เหมือนกูแบบมีพรสวรรค์นะ
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
Nice.
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอมึงเกิดมาจากอะไรมึงบอกไม่ไป
มอสซี่
เฮ้ย กระดาษโยโยโยกระดาษโย อเมซอนโดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอนเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์